สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune พยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้สองต่อ ในต้นเดือนกรกฎาคมก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สิบกรกฎาคม วันที่สิบกรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้สองต่อเลยครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่เจ็ดของปีเนาะ เอ่อ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี แรกย้อนกลับไปฟัง อี พี แรกด้วยฝากด้วยนะครับ ฝากไปดูกันด้วยเนาะ อ่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง จะมีดาวสามดวงย้ายนะครับ อี พี แรกก็สามดวงเหมือนกัน อี พี นี้เหลือดาวเกต ดาวอังคาร และดาวศุกร์เรียงตามลำดับครับผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมิถุนมีดาวชุมนุมกันตั้งสี่ดวงเนี่ยในเดือนนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธดวงแรกนะครับ ดาวประจำตัวกันก่อนเนาะ เป็นดวงสุดท้ายที่ย้ายในคลิปที่แล้วนะครับ ย้ายจากราศีกรกฎนะครับ โคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีมิถุน ได้ตำแหน่งเกษตร แต่ว่าถอยหลังเนาะก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนิดนึงครับดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนตนุได้ตำแหน่งเกษตรแปลว่ามีความมั่นคงเข้มแข็งในตัวตนนะครับ ดาวเกษตรหมายถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่นหมายความว่ามีความคิดความเลือกการตัดสินใจการกระทำเนี่ยค่อนข้างเป็นในทางทิศที่ดีจากการ รับรู้คือดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการรับรู้หมายความว่าเข้าสังคมแล้วเกิดการรับรู้และดาวพุธเนี่ยมามาก่อนดาวพฤหัสบดีด้วยจึงหมายความว่าดาวพุธเป็นตัวรับสารทั้งหมดส่วนดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเก็บรวบรวมสะสมนะครับดังนั้นจึงหมายความว่า พุธกับพฤหัสบดีเมื่อกลุ่มหลักกลุ่มราศีเกิดเนี่ยจะทำให้เป็นคนที่ฉลาดใครมีดาวสองดวงนี้กลุ่มหลักเนี่ยจะเป็นคนฉลาดมากนะครับคือพุธกับพฤหัสบดีคือการวางแผนการ ต่อยอดการพัฒนานะครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับดาวถอยหลังก่อนว่าหมายถึงความล่าช้าความติดขัดความยาวนานการที่มันยังไม่ถึง คือมันมันได้นะครับมันได้เพราะเป็นตำแหน่งเกษตรมันคือได้เพราะมันคงเป็นปึกแผ่นแปลว่าได้แต่มันถอยหลังแปลว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะได้ในตอนนี้นะครับวิธีการแก้ก็คือรออย่างเดียวครับรอให้เป็นรอให้ได้รอไม่ได้ก็ดิ้นไปเลยนะครับแต่ถ้ารอได้ก็ดีก็จะทำให้ ทุกอย่างมัน มันจะถึงเวลาอันสมควรในเวลาข้างหน้าคือผมอยากจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตระหนักของดาวถอยนิดนึงตรงที่ว่าดาวถอยเนี่ยมีความสำคัญคือการที่กลับไปแก้ไขสิ่งเก่าๆในอดีตหรือหมายถึงว่ามันยังค้างคายังไม่เสร็จเราเราผ่านมันไปก่อนนะแล้วเราก็เดินหน้าไปก่อนข้างหน้าแต่เราต้องย้อนกลับไปแก้ครับเพราะว่าถ้าไม่แก้เนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันยังติดขัดอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงนั้นน่ะเหมือนกับ เออ เช่นบางคน ยังไงดี เรียบเรียงนิดนึง คืออย่างนี้เหมือนกับแบบ เคยได้ยินคำว่าเริ่มต้นที่ไหนจบที่นั่นไหมครับอ่าอย่างละครอย่างหนังจีนที่ยาวมากเลยซีรีส์ยาวมากเลยไม่ได้เป็นซีรีส์หมายถึงหนังจีนฟอร์มยักษ์เลยครับคือแบบ พอ พอเริ่มต้นจากจุดหนึ่งใช่ไหมพอสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่จุดจุดเดิม เป็นตัวปิดท้ายเหมือนกับมาจบที่เดิมไม่ว่าจะจบสวยไม่สวยมันก็จะมาจบที่ตรงเดิมดังนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า คนเราเนี่ยเกิดมาจากครอบครัว สุดท้ายจบมันก็ต้องมันอยู่ที่ครอบครัวคำว่าครอบครัวหมายความว่าจบที่ ญาติตระกูลอะไรแบบเนี้ยไม่หมายถึงว่าครอบครัวเดิมนะแต่บางทีอาจจะเป็นลูกหลานไปแทนอะไรเงี้ยก็ได้มันก็จะจบลงที่เดิมเหมือนกับลูกหลานคอยดูแลตอนแรกอะ ตัวตัวเราเกิดมามีพ่อแม่ดูแลใช่ไหมก็คือตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เกิดมาคือพ่อแม่เริ่มต้นแต่ตอนจุดจบอะของชีวิตเราอะก็มีลูกหลานเนี่ยคอยดูแลถูกป่ะครับมีลูกมีหลานเพื่ออะไรล่ะก็ไว้ดูแลเราอย่างเงี้ยก็คือตอนจบเห็นปะมันก็คือครอบครัวคนในครอบครัวนั่นแหละนะครับประมาณนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเริ่มต้นที่ไหนจบลงที่นั่นทีนี้ดาวพุธถอยหมายความว่าการที่เราอ่ะ ทำสิ่งใดมาแล้วเราต้องเดินมันมันถูกบีบให้เราอ่ะต้องเดินไปข้างหน้าแต่มันยังทำไม่เสร็จดังนั้นเราก็ปล่อยไว้ก่อนอ่า มันก็ทำให้ อ่าเราต้องกลับมาเก็บกลับมาจบลงที่เดิมจุดเดิมนะครับมันก็จะจบตรงนี้เอาเป็นว่ามันมันมีลักษณะนี้อยู่เอาเป็นว่าเราเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจแต่ให้รู้ไว้ว่าการเริ่มต้นบางอย่างของเราอ่ะมันต้องเดินหน้าต่อแต่มันยังต้องทิ้งอะไรไว้ข้างหลังแต่คำว่าทิ้งนี่หมายถึงพักไว้ก่อนแต่ไม่ได้หมายถึงทิ้งได้จริงๆเพราะบางคนคิดจะทิ้งนี่แหละครับแต่สุดท้ายมันทิ้งไม่ได้สุดท้ายก็ต้องกลับมาแก้กลับมาเปลี่ยนแปลงมันเหมือนเดิมแล้วสุดท้ายมันก็ต้องเดินหน้าต่อนะครับดังนั้นเนี่ยดาวจะเป็นแบบนี้ดาวมันถูกโคจรพักเสริฐมนต์เนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วว่า ทำไมมันต้อง ทำไมโหราศาสตร์ไทยต้องต้องมีดาวพักเสริฐมนต์หรือดาวทุกหมายถึงว่าโหราศาสตร์ทุกโหราศาสตร์ต้องมีดาวถอยหลังอ่ะเพราะว่า มันมีผลในการพยากรณ์กับการคิดการตัดสินใจและการกระทำของมนุษย์เนี่ยจริงๆซึ่งต้องเอามาผนวกด้วยมันมีความยุ่งยากมากเลยแต่จริงไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็ยังดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยคำพยากรณ์แต่มันต้องใส่เพราะมันคือชีวิตมนุษย์มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ที่เราต้องรับรู้และต้องแก้ไขนะครับดังนั้นเมื่อดาวพุธถอยคือการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาเนี่ยเจอคนมากหน้าหลายตาก่อนหน้านี้มาแล้วเราเดินหน้าปุ๊บแต่มันยังติดขัดอะไรบางอย่างต้องกลับไปแก้ มันเป็นส่วนองค์ประกอบหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับก็ต้องกลับไปแก้ในจุดเดิมที่เรากระโดดมาที่เราค้างบางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันติดขัดอะไรก็ต้องกลับไปแก้ย้อนกลับไปดูนะครับสุดท้ายมันก็จะมีทางออกทางแก้ให้แล้วสุดท้ายแล้วก็แก้ให้ได้คือตีปริศนาให้ได้ว่าอะไร คือถ้าเราเราทิ้งเราเรายังเข้าใจว่าโอเคฉันเคยผ่านตรงนี้มานะฉันเข้าใจว่ามันทิ้งแต่ถ้าใครไม่รู้อะครับอันนี้ยิ่งยากเพราะเราก็ต้องหามันให้เจอว่ามันคือจุดไหนที่เราต้องแก้มันเพราะการไม่แก้เนี่ยมันก็จะเดินหน้าต่อไม่ได้ครับอืมมันเป็นอย่างนี้นั้นเนี่ยก็พยายามไปเชื่อมต่อในชีวิตเอาเองว่ามันจะแปลว่าอะไรนะครับ เอ่อการพูดการสื่อสารจะล่าช้าจะเลื่อนใคร ขอวีซ่า ใคร สมัครงานใคร สอบนะครับพวกนี้จะเลื่อนหมดเลยนะครับเพราะเพราะว่าดาวพุธหมายถึงการสื่อสารอำนาจแห่งการสื่อสารดังนั้นจึงหมายถึงการสื่อสารอาจจะล่าช้าติดขัดได้นะครับรอการพิจารณานะเป็นลักษณะนี้ครับทีนี้ดาวพุธไปเจอกับดาวพฤหัสบดีหมายถึงการพูด การพูดการคิดการวางแผนที่ดี ด้วยการวางแผนนะครับด้วยการรัดกุมรอบคอบนะครับก็จะทำให้เราอ่ะมีน้ำหนักในการพูดนะครับอีกอย่างหนึ่งดาวพฤหัสบดีทับตัวก็เรียนรู้ตัวเองซะนะครับเรียนรู้กับตัวตนแต่มันเป็นประแปลว่าบางทีเราก็ต้องฟังคนอื่นบ้างอย่าอย่าเขาเรียกว่าเหมือนอย่าเชื่อตัวเองมากจนเกินเหตุเพราะดาวพฤหัสบดีมันเป็นดาวแห่งการยึดติดนะครับพอเวลามันทับรักใครมันก็จะเป็นคนที่แบบรู้ดีรู้เยอะแล้วฉันรู้มากพอละอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการปฏิเสธเรียกว่าน้ำเต็มแก้วถูกปะครับมันก็จะทำให้เราพลาดในอะไรบางสิ่งไป พลาดการเรียนรู้บางสิ่งไปนะครับดาวพฤหัสบดีกับดาวเกตคือการคิดต่อยอดการพัฒนาไปข้างหน้า ก็หมายถึงเราต้องพยายามเรียนรู้และพัฒนาตนเองครับให้ไปสู่ความ ที่ดีขึ้นเวอร์ชันที่ดีขึ้นอีกนะครับ ทีนี้ดาว โอเคสองดวงนี้การพูดการอธิบายการสื่อสารให้ชัดเจนไม่งั้นอาจจะต้องกลับมาแก้ไขอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้เห็นไหมการกระทำที่เราทำผิดพลาดในครั้งแรกเนี่ยอาจต้องกลับมาแก้ได้อีกรอบหนึ่งดังนั้นเนี่ยพูดอะไรสื่อสารอะไรก็ให้มันตรงให้มันชัดให้มันเข้าใจอธิบายเยอะๆนะครับอย่ามัวแต่กักกักไว้นะครับ หยุดกักแล้วรักก่อนนะครับเออประมาณนั้นเนาะทีนี้เรามาดูที่ ดาวเกตดวงแรกใช่ไหมครับเอาเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะครับวันที่ สิบเก้ากรกฎาคมหกแปดในราศีมิถุนเนาะดาวเกตเจอดาวพุธก็ให้ข้อมูลเยอะๆอธิบายเยอะๆเพื่อให้คนเข้าใจกันได้อย่างถ่องแท้ให้เข้าใจถูกต้องตามหลักตามที่ควรจะเป็นหรือการสื่อสารที่ถูกต้อง เคยได้ยินคำว่า คำพูดเป็นอวัจนภาษาไหมครับคือเหมือนกับว่าการพูดพูดเขาเรียกว่าปากต่อปากคำล่ำลือคำโบราณที่สืบต่อกันมาด้วยปากต่อปากโดยไม่มีการจดบันทึกนะครับมันก็ใส่ไข่กันไปมันก็เพิ่มเข้าไปสีเติมแสงอ่าเติมสีสันสารพัดสีใส่ไข่ใส่โอ้สารพัดวุ่นวายกันหมดก็คือพูดง่ายๆว่ามันไม่เหมือนเขาเดิมแล้วอะครับมันเหมือนนิยายหนึ่งเรื่องอะเออประมาณนั้นนี่คือมันเหมือนเขาเรียกว่าพงศาวดารกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อืมไม่ได้ใช้ตำนานพงศาวดารกับประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เนี่ยคืออิงความจริงแต่พงศาวดารเนี่ยหมายถึง เอ่อพร่ำเพ้อพรรณนาหมายความว่ารู้จุดมาจุดก้อนหนึ่งเหมือนแดจังกึมอะครับ พูดง่ายๆเราเรารู้จักแดจังกึมกันแดจังกึมกันเนาะก็คือนางในของราชวงศ์โชซอนของประเทศเกาหลีอะครับเออที่ทำอาหารเก่งๆอะตามจริงนางก็เป็นแพทย์ด้วยเนาะเก่งเหมือนกันคือแดจังกึมมีอยู่ในประวัติศาสตร์แค่ห้าบรรทัดนะครับ คือบรรยายทุกอย่างห้าบรรทัดแต่เขาเอามาสร้างเป็นเรื่องยาวโคตรเออคือยาวมากเป็นซีรีส์ที่ยาวมากคือดูตอนแรกจำได้ว่าผมดูนี่ดูแบบอือหือมันรู้สึกว่ามันยาวมากอะครับแต่ก็โอเคก็สนุกดีแต่บางทีมันก็ยืดเยื้อในบางตอนแต่เอาเป็นว่ามันถ้าหนังยิ่งยาวมันก็ยิ่งยืดเยื้อนะครับมันก็เอาเป็นบางทีมันจะเบื่อนะอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามันสนุกจริงๆอ่ะถ้าคนสร้างเก่งจริงๆอ่ะมันก็จะทำให้เราต่อเนื่องได้รู้สึกอินรู้สึกแบบเออประทับใจทุกช็อตอย่างเงี้ยว่าจะโอเคแต่หมายความว่า เนี่ยมันก็คือการที่ เป็นความจริงกับการที่แต่งเสริมปรุงแต่งอะไรเงี้ยเข้าไปเพิ่มอ่ะเหมือนนิยายอย่างเงี้ยครับหรือนิทานปรัมปราที่เขาว่าเนี่ยมันก็จะมี ความจริงอยู่นิดๆผสมกับอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเหมือนกับมีแต่น้ำอ่ะนะครับเนื้อมีนิดเดียวเองนะครับนอกนั้นเป็นน้ำเนาะมีหลายคนก็มาตำหนิผมหลายคนเลยแต่แต่ส่วนน้อยครับว่าผมพูดเยอะแยะมีแต่น้ำ เขาอาจจะฟังมีแต่น้ำแต่ผมให้เนี่ยมีแต่เนื้อมีแต่สาระนะครับแล้วแต่คนจะคิดเนาะใครจะตีค่าผมยังไงก็แล้วแต่เพราะว่า คนที่เห็นค่าผมมีเยอะแยะมีคนมาพูดให้ผมฟังเยอะแยะว่า เขาชอบมากกับการพูดของผมใครไม่ชอบผมก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าโอเคผมอาจจะพูดเยอะผมเข้าใจนะไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจแต่ผมจำเป็นต้องพูดเยอะเพราะว่าอธิบาย และให้ชัดเจนให้เข้าใจและไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยหลงไปกับ ภาพมายากับ อ่าอนาคตอันแสนหรูที่มันไม่มันไม่เป็นความจริงอ่ะมันคือสิ่งที่ทำลายตัวเราความฝันของเราคือความทำคือมันเป็นสิ่งเขาเรียกว่าดาบสองคมแล้วกันที่จะมาทำลายเราดังนั้นเนี่ยเราอยู่กับความเป็นจริงจะดีกว่าถึงมันจะเจ็บปวดแต่เราก็ต้องรับมันเพราะความจริงคือสิ่งที่เป็นนิรันดร์หมายถึงมันเปลี่ยนแปลง ยากไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนแปลงได้แต่เปลี่ยนแปลงยากแต่ความฝันมันเปลี่ยนแปลงง่ายมากเลยเราอยากจินตนาการยังไงก็จินตนาการได้ผมเป็นคนนึงแหละที่จินตนาการเก่งแต่ผมไม่เคยเอาจินตนาการตัวเองเนี่ยมา มาปนกับความจริงเลยไม่เคยเลยสักครั้งเพราะว่าผมรู้ตัวว่าจินตนาการเนี่ยมันมัน มันอาจจะไม่เป็นจริงมันอาจจะเป็นจริงก็ได้อาจจะไม่เป็นจริงก็ได้แต่ในชีวิตผมเนี่ยน้อยมากเลยที่จะเป็นจริงได้ดังนั้นผมจึงไม่เชื่อจินตนาการมากจนคือผมคนชอบจินตนาการแบบให้มันรู้สึกว่าเออทำตามใจแต่ไม่ได้เอาความจินตนาการมาปนกับความจริงเพราะมันไม่เป็นความจริงเพราะความจริงคือความจริงไม่ใช่จินตนาการเนาะเราจินตนาการได้ครับแต่เราต้องทำไปด้วยแต่ทำแล้วมันได้หรือเปล่าล่ะมันได้ตามที่เราจินตนาการไหมเช่นอยากรวยตอนนี้มันรวยหรือยังทำมากี่ปีแล้วมันมันรวยหรือยังอย่างเงี้ยครับมันมันเป็นไปไม่ได้สำหรับผมผมคิดว่าแบบ เอออยากรวยประมาณปีนู้นปีนู้นก็แล้วปีนี้ก็แล้วมันก็ยังไม่รวยสักทีนั่นแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าอืมจินตนาการมันมีให้เราแรงขับเคลื่อนครับแต่มันไม่ใช่ความจริงเนาะ มันเป็นจริงยากมากนะไม่ใช่หมายถึงว่า อ้าวเป็นหมอดูทำไมทำให้ตัวเองรวยไม่ได้ขอโทษครับมีมีมีผมเคยพูดกับลูกค้านะลูกค้าเข้าใจนะคนเนี้ยเขาบอกว่าเออมันไม่เหมือนกันคือคนเราอะดวงมันไม่ได้ดีคือผมบอกเลยว่าผมเป็นคนดวงไม่ดีคือแบบ ถ้าเป็นโหราศาสตร์จีนนี่คือกุมขมับเลยอะคือแบบดวงมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอเอออะไรแบบนั้นเลยนะคือแบบ คือแค่ฟังอะก็โอ้โหแล้วนะเออนั่นแหละประมาณนั้นเลยแต่ว่าโหราศาสตร์ไทยก็ก็แย่พอสมควรก็ก็ค่อนข้างแย่ดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าดวงผมไม่ดีจริงๆคือผมวิเคราะห์มาคนมาเยอะแยะเนี่ยผมไม่ได้จะพูดว่ามันมันดวงแย่ง่ายขนาดนั้นนะแต่ดูแล้วของตัวเองมันแย่จริงๆแล้วผลลัพธ์ออกมามันก็แย่จริงๆด้วยดังนั้นเนี่ยคือมันตอบโจทย์กันมันตรงกันดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่หลอกตัวเองว่าโอเคในเมื่อดวงเราแย่เราก็พยายามทำไปเรื่อยๆทำสุดความสามารถพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อให้ก้าวขีดจำกัดในเรื่องของความที่มันจำกัดเราอะเออนั่นแหละก็พยายามก้ามอ่าก้าวข้ามผ่านมันไปอยู่นะครับพยายามครับเพราะผมก็คือคนเหมือนกันกับพวกคุณนั่นแหละไม่ได้วิเศษวิโสเป็นเทพที่ไหนเนาะผมก็เป็นคนเหมือนพวกคุณเนาะก็พยายามอะนะครับก็เอาเป็นว่ารู้ก็บอกได้ไม่จำเป็นต้อง คือหมายถึงว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวยสอนให้คนอื่นรวยได้นี่คนจนก็สามารถสอนให้คนอื่นรวยได้เพราะว่าเขาอาจจะแบบอาจจะไม่อยากรวยนี่แต่ฉันอยากให้คนอื่นรวยอ่ะก็เป็นไปได้ไงถูกป่ะครับอะไรแบบนี้เนาะดังนั้นเนี่ยมันมันมีอะไรที่นอกเหนืออย่าอย่า เขาเรียกอย่าตีกรอบกับทุกอย่างแต่ให้เปิดกรอบคือผมเป็นคนนอกกรอบผมไม่ชอบเป็นคนอยู่ในกรอบนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดนอกกรอบเพราะมันได้อะไรมากกว่านะครับประมาณนี้โอเคจบนอกเรื่องต่อไปเรามาดูตัวที่สองคือดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีกันยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดดาวอังคารลงมาจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในภพเรือนพันธุซึ่งเป็นมหาจักรระวังอารมณ์ครับเล็งกระดาวเสาร์พลิกผันในทางที่ร้ายบ้านกับงานเนี่ยหรืออสังหากับงานเนี่ยมันหมายถึงการพลิกผันที่อาจจะคอนโทรลยากหมายความว่า เดือนนี้อย่าคาดหวังกับ ผลตอบแทนที่จะมาสู่ความมั่นคงอะไรมันยังไม่ได้ในเดือนนี้ คำว่าคาดหวังเนี่ยอย่าพึ่งเอาไปว่าทำปกติไปก่อนรอเดือนหน้าให้ดาวอังคารเนี่ย เดือนหน้าก็ยังไม่แน่ใจเพราะมันย้าย น่าจะประมาณนู่นน่ะกรกฎาคมสิงหากันยาต้นเดือนกันยาครับน่าจะออกมาในราศีตุลานะครับลองรอลุ้นว่าปลายเดือนตุลา กรกฎาคมสิงหาสิงหาปลายเดือนสิงหาจะยังได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ไปรอลุ้นต้นเดือน กันยานะครับก็อาจจะได้ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้แล้วนะครับเพราะดาวอังคารเดือนเดือนเดือนครึ่งนะครับไม่ใช่เดือนดึงนะเดือนครึ่งนะครับทีนี้ อังคารมาจากเจ้าเรือนอริอริพันธุมีปัญหามีเขาเรียกว่าอะไรแบบ กู้หนี้ยืมสินน่ะมีเกณฑ์จะก่อหนี้เรื่องของอสังหานะครับแล้วก็มีตนุไปเรือนพันธุแปลว่ามั่นคงโอเคต้องการความมั่นคงเพื่อมามีแต่มันก็จะมีปัญหาเข้ามาก็หมายความว่าโอเคมันก็จะเป็นหนี้เป็นสินแต่เราได้ความมั่นคงนั้นได้ ไม่ไม่แนะนำให้แต่งงานไม่แนะนำให้มีบ้านในตอนนี้เพราะว่าอังคารกับเสาร์เล็งกันนี่น่ากลัวนะครับมันเป็นเกณฑ์กันนะเขาเรียกว่าเกณฑ์ชั้นสูงของโหราศาสตร์เนี่ยมีเกณฑ์อังคารกับเกณฑ์เสาร์ซึ่งไม่ใช่หมายถึงโยกเบียนหรือตรีโกณนะครับมันมีเกณฑ์พิเศษเขาเรียกว่าเกณฑ์พิเศษครับดังนั้นเนี่ย อ่ามันบอกไว้เลยว่ามันได้เกณฑ์พิเศษดาวเสาร์ได้เกณฑ์อังคารอังคารได้เกณฑ์เสาร์มันจะวุ่นวายไม่ อย่าเพิ่งทำอะไรที่แบบประเจิดประเจ้อใหญ่ๆโตๆอย่าเพิ่งรอให้ดาวอังคารมาราศีตุลก่อนค่อยว่ากันนะครับทีนี้ดาวศุกร์เป็น ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดทับลัคใช่ไหม ออกจากพฤษภทับลัคดาวศุกร์เนี่ยมันอยู่ในเรือนตนุถือว่าดีเพราะว่ามาจากเรือน วินาศกับเรือนปุตตะปุตตะตนุหมายความว่า มันเกิดไอเดียใหม่ๆมันเกิดความ สุขใจอะไรบางอย่างนะครับแต่มันมาพร้อมกับความวินาศคือกดดันด้วยอ่ะ มีทั้งความสุขมีทั้งกดดันหมายถึงอะไรหมายความว่าคุณต้องเดินทางไกลเป็นตัวแก้เป็นตัวกลางหมายถึงอย่าเรียกว่าแก้เราจะเรียกเราจะชอบติดปากเรียกกันว่าแก้เอาใหม่ขนาดผมยังเรียกติดปากเลยเห็นไหมเอาใหม่เรียกว่าทำให้ถูกต้องกับดวงชะตาไปในทางที่ถูกต้องนะครับก็คือการเดินทางไปเจอสิ่งใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับจะทำให้คุณเปิดหูเปิดตาทำให้เกิดไอเดียสร้างสรรค์และลดความกดดันด้วยนะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมี passion ที่จะไปสู่อนาคตที่ดีมันจะมีอะไรคลิกบางอย่างมันจะมีอะไรที่เราสามารถมองออกมองทะลุหรือเข้าใจอะไรบางอย่างได้จากสิ่งที่อยู่แดนไกลไม่ใช่อยู่ใกล้ตัวถ้าอยู่ใกล้ตัวเตรียมตัวกดดันเลยครับอืมมันจะมีเรื่องกดดันเรื่องที่ทำให้เราอาจจะต้องเครียดอะไรประมาณนี้ได้ดังนั้นเดินทางไปเที่ยวครับไปเที่ยวก็ยังได้แต่หน้าฝนเที่ยวมันก็ยากหน่อยเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดินทางจะแก้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ